นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาสิมาก้อยก้อยก้อยครับผมเนื้อแดงๆพี่น้อง ตับสดๆแดงเทิงเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ โอ้ยโถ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 คุณ เนื้อสดๆครับ11กิโลสิมาเฮ็ดแห้งนะ เนี่ย มื้อนี้พวกนี้สิมาเฮ็ดเนื้อแห้ง
ถามเลยอยากกว่าเขาอีก
กำลังมาซอยครับทางสิเฮ็ดก้อยแล้วก็ต้มต้มเปียๆ ขี้เพี้ยหอมๆครับผม ซอยส่วนตอนเฮาไอ้ซอยก้อยครับผมซอยเอาเด้อพี่น้องนี่เนื้อสดๆเลย แดงๆเลยครับ ถุงมือเมิดมื้อนี้อยู่ในรถพุ่นล่ะ บ่ได้ไปเอามา คือสิบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินปากเจ้าของดอก นี่ครับ เดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆครับกับพวกนี้เฮ็ดเป็นไอ้ เนื้อแห้ง ครับลงมือซอยเลยพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับกับต้มแซ่บๆเปียๆ เหมือนเด้อพี่น้อง ต้มเปียๆใส่ปลาน้ำใส่ข้อครับหลอดลม
นี่กันชาวบ้านก็เป็นยังไง
นะครับ30กีบซอยใส่แล้วกับตับ
เอามา
ใส่ขี้เพี้ยเรียบร้อยพี่น้อง
เขาเลยนะ
นี่หอมเปรี้ยวงามไปได้มาได้ไผเลยได้มาได้ใส่เลยนี่
เดี๋ยวได้ยังอ่ะ
บ่ ผักเขาก็ซอยแล้วนี่ครับเต้ผักบุ้งเอาไปเก็บ เต้ผักเอาซื้อมาอยู่เหรอ ให้ใส่แกงปลา
เอา หมอหมกใส่หมกปีกล้วย
เราใส่หมกปีกล้วยครับ
เนี่ยโอ้ยลืมผักบุ้ง ผักบุ้งที่มีมันสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
โอ้ม่วงกรอบๆพี่น้อง บักม่วง บักอ้อ โดนๆค่อยได้กินเด้อนี่พวกนี้กับปีครับ
เอาค่ะ
โอ้เช้านี่ก็1,958พุ่นเด้อนี่1,958ก็ประมาณปีหนึ่งก็ประมาณจักร้อยบาทเฮาว่า ถ้ามันเครื่องต่อเครื่องคือเก่ามัน500ครับปีนี่500บาทบ้านเฮาเด้อนี่
งามดีอยู่นี่ไห้ดีไหม
นี่ แล้วก็อันนี้ครับเป็นน้ำหมกใส่หนูใส่กบใส่อันนี้ครับ นี่ม่วงกรอบๆครับม่วงน้อยกรอบๆแพงๆเลยแหละของพวกนี้ ซื้อมาจากร้านครับ นี่ลำไยโอ้แกะเบิ่งเบิ่งล่ะ ลำไยก็แพงๆเลยอยู่นี่
ลำไยตะกร้าละ500
ลำไยตะกร้าซั่นนี่ประมาณ500-600บ้านเฮา ลำไยหวานๆครับ บ่หวานดีเหรอ แต่สิหวานสู้ตับได้บ่ได้บ่ฮู้เด้อ อีกจักหน่อยก่อน มันหวานดี ครับ ครับเดี๋ยวจักหน่อยสิมาปรุงก้อยแล้วพี่น้องเอ้ยรอข้าวอยู่ เดี๋ยวมาซอยผักเพิ่มอีกครับ เชื่อแจ่วขี้เพี้ยแจ่วขมๆ นะครับ นี่ครับบักเขียบก็มีเด้อพี่น้องเขียบหนังหรือเขียบหยังก็เบิ่งเอาเด้อ
เก็บหนัง
นี่ครับ เขียบหนังบ่หวานหวานว่ะแต่ว่าแพงแพงหน่วยหนึ่ง
มาหาอร่อยเท่าไหร่
หน่วยแปะหน่วย500-600 บาทบ้านเฮาแล้วนี่นี่หน่วยหนึ่งครับหน่วยซ้ำนี่ ตัวนี้ซื้อมาได้4มื้อแล้ว มาบ่มข้าวสารได้ นี่มื้อสามครับ เริ่มกินได้แล้วโอ้ยแต่ว่าอยากแข็งอยู่ตัวนี้ตาใหญ่อยู่แต่ว่าอยากแข็ง แต่ตัวนี้อ่อนแล้วครับนี่ กินได้แล้วกินกับข้าวเหนียวแซ่บเลยอิ่มข้าวเลยครับกินบักเขียบกับข้าวเหนียวนี่ นะครับตัวจุก็ซอยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตับ เนื้อสดๆครับแจ่วขี้เพี้ยหอมๆขมๆสุดยอดเลย นะครับปรุงเลย เป็นพริกเขา ขี้เพี้ยใส่แล้วเกลือใส่แล้วพริกครับ จะจับจักหน่อย ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าบ่ใส่แต่มาข้าวเหนียวเราก็แล้วแล้ว น้ำปลา ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หลายหอมหลายแต่ว่าบางคนว่ามันแหยะแต่สำหรับผมแซ่บ หอม
อะไรคือแหน่
คนปลากินขี้เพี้ยไตด้านเลยพี่น้อง ก็สิมาคั่วสุกนำแหละ เนี่ยครับหยอดแล้ว โอ้ยหอมแท้วะ ตามด้วยบี นี่ครับ บีเป็นขวดเลยพี่น้องเอ้ย หยอดใส่หน่อย ขมแท้เด้อตัวนี้
แม่ได้เซ็นก๋วยจั๊บมาขายอยู่บ่รอบนี่ เออประกาศเนาะ
ก็สิไปแบ่งขวดนำ ตามด้วยผักครับผม ผักครบเครื่อง หอมเปรี้ก็มี ผักใส่หลายนี่รับรองว่าแซ่บ บ้านเราบ่ได้ผักหลายเด้อ คือสั่งก้อยสั่งลาบนี่ผักเพาะอจอนี่ บ้านเราแพงผักครับกับเนื้อ แต่อยู่นี่แพงบ่ได้หม้องใดแซ่บจัดไป ต้มก็เปื่อยแล้ว ทางก็ลวกตับลวกเนื้ออยู่ครับ คนบ่กินดิบก็มี อย่าด่ามาบ่ล่ะ ใช่ไหม ฮะ มาโทรเอิ้นแหมแล้วเลยสิ เออบ่ได้รอเด้อซั่น เฮ็ดก็เฮ็ดจนพอแฮงมารอบ่คือเด้ภายในได้กินรอเนาะพี่น้อง ผักก็บ่มีดอกว่าบักแตงบักหยัง เดี๋ยวลวกขึ้นก่อนพี่น้องนี่ครับสำหรับข้อนี้สิใส่เพี้ยใส่บีเข้าไปอีกเด้อพี่น้อง เพิ่มความขมครับ คนบ่กินขมก็มีเขาว่า แต่ของกินขมครับ เผ็ดตายเอาเรื่องเขาว่าขมตายบ่เอาเรื่องคันบ้านเรา นะพร้อมเสิร์ฟครับผม ก้อยเจ้าเก่าครับ นะครับเสิร์ฟได้พี่น้องก้อยขมๆนี่ลูกอีสานในต่างแดนต้องจั่งซี้ ทั้งตับทั้ง30กีบครับ บ่ต้องเว้าถึงความแซ่บ แซ่บอยู่แล้ว เดี๋ยวไปตักลาบกินเลย น่ากินบ่พี่น้อง มาครับพี่น้อง ต้มแซ่บๆเปื่อยๆขมๆ พริกผงลงไปครับเดี๋ยวหยอดข้าวคั่วจักหน่อยพอหอมๆนะครับ
โอ้โหจิโน่ไปใช่ไหมป้าอยู่ว่ามันหายไปไหน
แซ่บๆเหมือนกันครับ เออก้อยขมๆครับ
มามานี่
น้องกิน
โอ้จะ
30 กีบ
ไปไหน
กินข้าวก่อนค่อย
ต้มแซ่บ
มาดู อะไรที่กินชอบอะไรไม่ชอบ
ทั้งปืนแล้วก็ปาดน้ำแล้วก็คอครับผม
เออเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
หนูก็ดูตอนนี้
อยู่นี่หมด
กินข้าวก่อนดูค่อยดู
เสียไหม ลาบสุกครับ
เออไป
ลวก
ดูตอนไหนก็ได้
ต้มไข่จิโน่ทางกับหนึ่งปลาบ่ได้แกะเลยมันสิบ่เข้ากันหน่อยกับก้อยกับลาบ นะครับจูแจ่วของผม
ร่มไป เออหยับออกวะ
จูมันต้องมาอยู่ทางพี้
ให้นะ
ก้อยมันต้องไปอยู่ทางพุ่นกับลาบนี่ครับนะครับลงมือแซ่บๆเหมือนกันครับ
จิโน่จะกินกับปลาหรือไปกินกับอะไร
กับป้าก็ได้ให้มัน
ไข่
ฮะ
ไข่
โอ้โห
เนี่ยทางนี่ปลาแซลมอนครับผม
มันเกิด
ทำแค่ปั๊บปี
แจ่วปลาแดก้
โอ
กับจีโน่จะเริ่มทำ
นะครับ แซ่บๆในการ
มาม่า
เมนูวันศุกร์ครับผม
ให้
นะพี่น้อง แซ่บๆวันนี้
แซ่บ
ว่าอากาศมันมืดหรือว่า ข้าวฮ้อนๆนะครับข้าวเหนียว
ไข่ต้มกับจิโน่ จะเอาอะไร
ก้อยตับก้อย30กีบพี่น้อง สำหรับวันศุกร์เนี่ยสดๆครับ
นี่
น้องถ้วยเล็กๆให้หน่อย
อืม
ค่อย เล็ก
เล็กมากเหรอ
อือฮึ
อะ
บอเล็กนะมันจะไม่ใส่อหย่างเด็กกิน เล็กพอดีพอดี
ไหนล่ะ
ผมเป็นจะเปิด
ดีไหม
บอก
บอกกับเรา
แต่
นะ
Didn't
จูตับพี่น้อง
look.
ใส่เยอะเด้อ
Wait.
ใส่เยอะเค็มเนอะ นะ
อืม พอแล้ว
มันไม่ เร็วของกิโน่
อืมมันเป็นจะสอน
ว้าว กิโน่เสื้อไข่
ต้มแซ่บๆต้มเปื่อยๆครับ เย็นนั่งอยู่นี่
เอามา
อันนี้จืดป่ะ
เร็ว
นะ
ต้องจืดป่ะ ขึ้นมาทันมันหอน
อืม เจืดอยู่บ่เดียว เอาปลามาใส่อีกดิ เหมือนกินเย็นบ่ได้ได้ป่ะ
เอาเดี๋ยว
ต้องลวก
มาขม พี่โน่ลองชิมไหม
ป้าไม่เอียด
อ๋อพอดี
ไม่ค่อยซ้ำนะ ได้ละหาสดเข้มๆ เอาแม่พักทองพี่น้อง หืม
ปอปอ ปอ
อ๋อหอมหอน ตกมาอย่างอยู่พี่
เอาข้าวอีกไหม
ปอ
อืม
เอา
เอาอีกปั้นหนึ่ง
เออบอที่ละ
หน่อยๆนึง มันไม่หลาย
โอ้ข้าทำไมติดมือแล้ว นะพอเย็นเราไปเรียนวัด
มันมีวัดด้วยเหรอ
ไม่มีวัด เย็นเราไปเล่นบอล
วันนี้ไม่มีใครเล่นพับจีเลยโคโรนาเหรอ
อืม
เออไม่มีก็ไม่ต้องเล่นไปเล่นทำไม
มันมาเกม
ฮะ
มันมาเกม
โอ้ยคมๆ
โอเคได้พับจีมา
ตับหวานๆครับสาวที่เกียร
ซีซั่นใหม่มาแค่1 นาทีเอง
มันจะเข้าไหมมึง ไม่ได้พับเด็กเรื่องกับผู้สาว
เล่นกับพี่ตุ่มไม่พี่อุ คุยกับใครไม่รู้คนแปลกหน้า
เหรอ
นะ
อือหือ
นั่นนี่
บอ
นั่นนี่
คุยกับพี่อุ พี่อุ
ถ้าป้าบิดเอาของเทโน่เข้าไปแล้วป้าบิดไม่ได้เล่นนะ
ก็เจอ
ถ้าไม่ได้เล่นนะ
ก็ไม่ต้องเล่น
ก็นั่นไง หาเรื่องให้ป้าบิด
ก็มัมมาบอกก่อน
โอ้บอก ปัญญาอ่อน
ตัดต่อ
ต้มบ่ขม ต้องยังเสีย
แม่ง
พี่อุมาม่าพี่อุเป็นญาติเราเหรอ
ก็มาใส่ อืม
พี่ต้องเล่นกับพี่อู๋บอก
ไหน
ใครเอาปลั๊กไฟคะโทรศัพท์ไหนเนี่ย
โอ้อร่อยเลยพี่น้องเอาจาใส่
จากว่านั่นเลยแกเพิ่นคือว่าส่งมา
พี่อู๋ก็ลูกลุงมาก ลูกปู่มาก
15ห่อคือจังไปว่า
มันก็โจกออกป่ะ
เอาแม่ก็ถามว่าเหลือบ่เหลือเอามาบ่เจียบเอามาอยู่15ห่อว่า
เห็นเจ้าของบัน
มันมีจะหอ
จากห่อ
เอามือค่อยเท้าหน่อยว่า ก็ยังมาเห็นเงินถาม
เจ๋งมากเลย
เออห่อใช้ก็เหลือมันสิมากินดอกมันว่า บ่เลย
มันโทรมาอีกวะแล้วของลงไม่ยินเมซีเดียมันโทรก็เดียว นะครับ ผมนี่ครับ
เอาไหนไทยอะไรวะ หน่อย โอ้ยปั่นเนี่ยแล้วว่าเขาโปกอ่ะ
เราก็ไปล้างมือ
ปลาอร่อยมากเลย ต้องกินเยอะๆไป
มันเหมือนปั้นบัฟฟาโลเลยเป็นป๊อปปี้ก่อน เด้อ อย่า
อืม
ไอเย มันไม่มี โจรมา
ไอ้เกียรติมาแล้ว
แล้วป้ามาเลยมา
เออ
โจรมาชื่อว่า ใจตะลิง
หน่อยหนึ่ง
อืมผมอ่ะ
นี่ว่าเจียวผม มา
เดี๋ยวมา
ว่าเวลาตรงพอดีเลย
มามามา
อย่ายิ้มแล้ว
นี่ป่ะ
คุณครูว่ามีหมูกินเขากินเขาได้คุณครู
นะครับ เจียวปลาแดก
แซ่บบ่จิโน่
แซลมอนครับ เดี๋ยวสิมาเสียสำหรับงัวตบงัวบ่ โอ้ย
โตสีแซ่บเว้ยมือสั่น เอาไว้ใส่
นั่นเดี๋ยวเรื่อง
เรื่องมันจีบา
นี่เหมือนเนี่ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อเจียวต้มงัวสิเปลี่ยนกินข้าวทุ่มกว่า2 ทุ่ม คือมือไม่ได้6
ไปไหน
โมงถึงทุ่มหนึ่งครับมา
ยังไม่หมดจิโน่
หมด
ไหนข้าวหมดยัง
ยาว
ปลา
เอาไปล้างมือออกด้วย
ไข่
อืม ยาขัดพุง อันนั้นของยายหวานสั่ง
ผมดีครับ
ไปทำแม่ก่อน
ต้องเก้งเก็บพุงต้องเก้งลดน้ำหนัก
เมื่อพี่น้องเอ้ย
ของเย็นอะไรนะ คุณให้ไหม ใส่ปุ๊บจอยปั๊บนะ
มันหัดไปแบบไหนครับ
มันขึ้นข้อ
เนาะ
นักขนาดเออ
ข้อ
ได้ขอบคุณพี่น้องให้พี่น้องติดตามอยู่ตอนนี้ก็16,500
เออ
กันถึง20,000เดี๋ยวเสียงัวหน่อยเป็นโตมาจัดการ
เดี๋ยวยังเต่าอ่ะบ่
บ่เอาเงินมาท่าน
คือไง
ได้แล้ว
อืม
แต่ออกบ่เป็น
เงินได้อยู่ เอาออกบ่เว้น
ติดตามได้หลายเพราะว่าถึงเนี่ยหาตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวแต่ได้บ่ได้คือเขาบ่ได้เฮ็ดเขาไปคนบ่ว่า แต่เฮ็ดให้เบิ่งก็พอแห้งนะ ได้บ่ได้คือเขาเฮ็ดซื่อๆบ่ได้คนบ่ว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัว
ก็
นะครับแซ่บๆนะ คลิปนี้ไว้ซ้ำเด้อพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
แค่นี้
จูแซ่บๆต้มเปรี้ยวๆเจียวของผมครับ
เออแต่ห่อไปดิ
ลาบ แซ่บๆนะครับ
ก็สายมัน
เออ